เคยบอก
จังสัน
ลูกจะเขียได้ไหมฮะ
โอ้ยเนาะ
ยายจ๋า
อ้า วอย่างอ่ะ
ดวงใจกับน้องแววตามีเรื่องสงสัยจ้า
กูว่าแล้ว
สงสัยอย่างนี้เนี่ย
โอ้ยเนาะ เอาจนได้
มันควักไวๆสงสัยหยังล่ะลูก
เป็นหยังพ่อหลวงคำมีคือบ่มาดูดำดูแดงพวกหนูแน่ หนูเห็นพ่อคนอื่นน่ะ เขาดูแลลูกดีกระดอก แล้วพ่อเจ้าของยังบ่เห็นหน้าจักเทียเนาะล่ะเนาะ
แม่จ้ายายจ๋าแม่จ๋า
ฮะ
แม่ตากับมีเรื่องสงสัยคือกันจ้ะแม่
จ๋า
สงสัยหยังอีหลาน้อย
พอหลวงคำมีเพิ่นบ่ฮักแววตากับเอื้อย ดวงใจแล้วบ่จ้ะแม่
ว้า ลูกหลา พอหลวงคำมีน่ะเพิ่นหักเข้าเด้อลูกแต่ว่าตอนนี้เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ในเวียงในวัง เดี๋ยวอีพ่อกะกลับมาซื้อขนมมาฝากอีหลาเด้อลูก
ถ้าซันเข้าไปตามพ่อในเวียงในวังดีบ่จ้ะแม่
โอ้ยบ่ได้เด้
อีหลา ดวงใจแววตาพ่อหลวงเขามีพญากราชการบ่ท่านได้มีเวลามาหาอีหลาอีกบ่นานเกินล่อพ่อหลวงเขามีพระสิหอกขนมจากในเวียงในวังมาหาอีหลาหน่อย บ่แน่นะอาจสิพาอีหลาสองคนเข้าไปเปิดหูเปิดตาเที่ยวในเวียงในวังกะไรตะลูก
ในวังมีพิซซ่าบ่จ้ะยาย
บาวาตาฟิซซ่ามีหอด เค เอฟ ซี มีหอดชาบู
เออ
ดีบ่ดีมีหอดปิ้งโก้ที่อีหลามักเห็นไหมลูก
มีหอดพิษสุนัขบ้าพุ่น
เออ ใจเย็นๆก่อนนะลูกเด้อ แต่ว่ายายว่าเบิงไปเบิงมาสู้ละใส่สุดสีชมพูอีนี่มีแววสวยอีหลาใหญ่ขึ้นมาก็ต้องสวยเป็นนางมิสแกนให้ยายนะลูกเด้อ
แต่ว่าดังมันบ่ได้จ้ะยาย
สัว อันนี้อันนี้นอกบทแต่ว่าหลานก็คิดออกว่า
โอ้
อีพ่อจ๋าบอกว่าให้อีหลาใหญ่ก่อนรับรองว่าดังสิโดงก็ย่ายแล้วที่สำคัญให้มันหู้ดังทอกันก็ย่ายเด้อลูกเด้อ
ยอย่าไปเสริมเถอะ
ฮะ
มันจีเหินขึ้นไม่ยตู
โอ๊ย เอาสิ
ฮะ
มึงมึงเบิ่งหลานดูมันงามบ่มึงว่า
งามบ่งามเจ้ากระเบิงผู้เลี้ยงมันแน่เนาะ
เออ
เจ้ากระเบิงแน่นี่
งามอีหลีปะ
เออ
สุดก็คือหลาน
อืม
งามฮอดขนตามึงพุ่นอ่ะ
พูดแล้วสีชมพูไปเบิดทุกอย่าง
กูละว่าไก่ตายห้ามึงนี่ติดไปลักถอนขนไก่มากนี่ฮะ
โอ้ยมือเจ้าดิขี่รถบานมารถต่ำไก่ขนแล้วรถอันขนไก่มาใส่ตา
<laughs> เอาสิแม่สิไปหงน้ำจะบืดถ้ากูกลับมามึงไม่ได้ขายเสียพาจากโตมึงระวังให้ดีเด้อเข้าใจวะ
เออ
นี่แหละเดี๋ยวยายไปห้องน้ำ
โอละสาสำเสือ
ขายเสียพาเด้อ
เสื้อผ้าจ้า
จักรพรรดิจักรพงศ์ เสด็จเข้ามาชมตลาดขายสินค้า
เสื้อผ้าได้โอ๊ยอ่อยต่อยผู้บ้าสมหน่อยกับบ่มีนะเพคะเด็ดที
แม่ แม่จ๋าแม่
เฮ้ย
เรียกไม่ยังอีกละบาด
แม่แม่มึงเดี๋ยวฮะ
แม่คือว่าโสดนี่
แม่นยังไง
เอ้ย
เด้ลูก
เอ้ยเอื้อนกูเอ้ยเอ้ย เอ้ย
ผู้ใดล่ะเสด็จพี่
แก้วตา
คือมีเด็กหน่อย เพราะเป็นลูก
ลา อันนั้นเอี้ยโตพี่แม่โตนี่เลี้ยงโตมาแต่น้อยพุ่น
บ่แม่นแม่หนูบ่ขี้หายปานนี้
มันสวดเทพหรือสวดปลอมเลยพระเจ้าค่ะ
ว้าย
ว่าแล้ว
ผู้ใดสอนสูเบาอีบัวผันมึงบทสอนลูกว่าเป็นบ่
คอยบ่ได้บอกลูกเด้อเอ้ย เอ้ยเข้าใจบ่ฮะ
ไปไปไป
เอื่อยจังไดแม่ได้นี่
ว้าย อีนี่เกานอกไปไปหลังล้านพุ่นไป
พาไปในวังสิพาไปในวัง
อย่ามาหาดื้ออยู่นี่
สิพาไปในวังเพิ่นสิพาไปในวังไป
เอื้อยกะเอื้อย
กับแม่เนาะเฮ็ดจังได
อุ้ยนอ
น้องลาบัวพันธุ์
ได้ขายผ่าไป
จ๋
ต่อเลย
ละลูก
า
มาขายเสื้อผ้านั่นก็ผู้ใดแน่ล่ะฮือ
ได้ขายผ่าไปลูกไม่หยัง
มอมฉันมาขายเสื้อผ้ากับ
ฮะ
อันนั้นแม่นผู้ใดล่ะเป็นส้มขุนๆเนี่ย
ผู้ใดมากละบ่ อะ
อ้าว
เอา
คุณท้าวบัวศรี
อ๋อคุณเจ้าบัวศรีก็อยู่นี่ตัวนี้
คุณท้าวบัวศรีพระเจ้าค่ะ
แม่มาพอดีเลย
พระยาพระพ้นเกล้าขอถวายบังคมเพคะองค์ชายทั้งสี่
ความสุขจนไม่แก่เจ้าเถิดคุณท้าว
เอ๊ะองค์ชายเพคะเหตุไฉนองค์ชายได้เสด็จออกจากวังสู่ตลาดนัดชนีเราเพคะ อ๋อ องค์ชายเพคะตั้งแต่หม่อมฉันได้ลาออกจากวังมาอยู่บ้านหม่อมฉันก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะเพคะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยบอ
ตอนนี้ลูกสาวของหม่อมฉันองค์ชายยังอาจจะไม่ได้รู้จักนะเพคะหม่อมฉันขออนุญาตแนะนำลูกสาวเลยนะเพคะ
อ้าวได้เลยคุณเท้า
นี่คือหนูบัวผันเป็นลูกสาวของหม่อมฉันเองเลยนะเพคะ
ป้า
บ่ได้แท้กับลูกคุณเฒ่า
เด็ดพี่ บ่น่าเสือเลยว่าคุณเฒ่าจะมีลูกสาวผู้จบผู้งามถึงขนาดนี้ คือบ่พาเขาไปเล่นในเวงในวังแหน่
โอ้โอ้องค์ชายเพคะ ถ้าเกิดองค์ชายอยากรู้จักสนิทสนมชิดใกล้กับบัวพันยิ่งกว่านี้หม่อมฉันขอทูลเชิญองค์ชาย คุยกับน้อง ว้า
โอ้
วกับ
โอ้
ย
น้องเลยนะเพคะ
จังไหนเนาะทางนี้
แม่
เป็นแต่หายใจบ่ทั่วท้อง
พ่อให้เจ้าแนะนำลูกสาวว่าไม่ให้เจ้ามาต่อแหล
องค์ชาย
ว่าจะได้แต่คุณเท้า
ว่าต้องเกรงใจหม่อมฉันนะเพคะ
อ้าวถ้าฉันน่ะแล้วเราบ่เกรงใจแล้วนะคุณเท้า
ตามสบายเลยนะเพคะ
โอ้โห
ยายจ๋า เอาบักนาวบ่จ้า
จีบสาวจะเข้าได้พยาคาเสด็จพี่
เสียงคือเป็นจังสั้น
เข้าไปเกี่ยวเบิ่งน้องหลา
อีกหน่อยๆนี่มึงกันนะ
ถอนหายใจแล้วลำ